ตอนนี้ สมาชิก Park Run Thailand ของเรานะครับ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมตอนเช้าเราก็มาช่วยกัน ทำความสะอาดพื้นที่
ดีเนาะฝนหยุดให้เนาะ ลูกใหม่มานะ
เหรอจะมีลูกใหม่ตามมาอีกเหรอเอา <laughs> นึกว่าหมดแล้ว ตามมาติดๆ <laughs>
กวาดน้ำออกหน่อยนะคะ
อืม
ได้ ไม่เขาอันนี้เก้าอี้เป็นของลายแดนค่ะพี่เขาไม่ได้ใช้พรุ่งนี้ลายแดนก็หยุด30 วัน อยู่ไปเสียที่ ของพี่ไลไลบุ๊ก
ตอนนี้สมาชิก Park Run เราจะ ช่วยกัน บำเพ็ญประโยชน์นะครับทำกิจกรรมจิตอาสา
รถลงรถ
ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นะครับซึ่งเราจัดกิจกรรม Park Run Thailand ทุกวันเสาร์นะครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดเก็บขยะระหว่างเรา เดินวิ่ง อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมนะครับ
มาดูค่ะมาค่ะ
มาแล้ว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 ขยะพร้อม ขยะพร้อมขยะพร้อม โอ้ดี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 เยี่ยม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  วันนี้เราทำความดีด้วยหัวใจ
สาวอีก นี่มัน
เก็บได้กี่ชิ้นแล้วดิ <laughs> ผ่านรูปไว้ก่อนว่ายังไม่ได้เก็บเลย <laughs> ยังไม่เห็นยังไม่เห็น น่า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  มาน่ามาแล้วมาแล้ว โอ้ เดินผ่านไปได้ไง <laughs> โอ้พี่อ้วนทำเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยพวกเรา เนี่ยใส่ถุงมือด้วยนะใส่ถุงมือด้วยนะนี่มีถุงมือด้วย เพื่อ ความสะอาดนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วันนี้เราทำความดีนะครับ เก็บขยะ ที่หล่นเกลื่อนกลาดตามสองข้างถนนนะครับที่เราเดินวิ่งในวันนี้นะครับ
สนามน่ะมันมีทางแบบนี้มัน
ตอนนี้ สมาชิก Park Run Thailand Mukdahan เรานะครับทำความดีทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยการเก็บขยะ
ขยะแม่เนาะ
ระหว่างที่เราเดินเราวิ่งนะครับ สองข้างทางเราจะเก็บให้หมดเลย
ขยะแห้งขยะแห้ง
โอ้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ <laughs> นี่ถุงพลาสติกถุงพลาสติกมาไป เก็บไปเก็บไปเก็บ เห็นแล้วเนี่ยโอ้เห็นขยะแล้วเห็นขยะแล้ว เยี่ยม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  ลงถังไปเลยลงถุงไปเลย
นู่นนู่นนู่น
มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
โอ้มันเป็นนั้นมันเป็น
ขยะมาแล้วขยะมาแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มานี่เยอะแยะเลยมา
โอ้ขยะเยอะเลยนี่ ขยะเยอะเลยขยะเยอะเลย โอ้มันมาซุกซ่อนอยู่ตรงนี้ ไม่
มันกรอบของ
เดี๋ยวมันถุงขาดเอาเฉพาะของนิ่มๆแข็งๆไม่เอา
หมอพระดาอาจารย์ก็จะอยู่พระดาท้ายต้อนนั้นใส่เลยค่ะ
มา โอ นี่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 ของพี่อ้วนโอ้พี่อ้วนเก็บได้เยอะเลยวันนี้
ท้ายตอนนั้นใส่ ตรงนี้จะเต็มแล้ว
เก็บได้เยอะเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
จะเต็มแล้วนะคะ
ได้เยอะเลยวันนี้เนี่ย
ได้เยอะได้เยอะ
ได้เยอะเลยสุดยอดมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไปทิ้งเลยไปทิ้งเลย โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยได้อีกแล้วได้ขยะมาอีกแล้วครับ
เทน้ำออกเทน้ำออกมาล้าง
ขยะ กำลังจะลงไปถุงแล้วนะครับวันนี้รับรองสะอาดแน่นอนถนนเราวันนี้ น้องทิพย์ได้แล้วได้ขยะมาแล้วโอเค ลงถุงเลยครับลงถุงเลยลงถุงเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทางนี้ด้วยค่ะ
มาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย ไหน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 
เอายกขึ้นหน่อย
ยกขึ้นมายกขึ้นมาโอ้โหขยะเยอะเลยวันนี้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ
รับขยะค่ะรับขยะเต็มเลยเต็มเลย
พนักงา นถือถุงขยะนะครับตอนนี้ขยะเกือบเต็มแล้วครับ
ส่องขยะหน่อยส่องขยะหน่อย
โอ้
ส่องขยะ
ขยะเยอะมากเลย เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม หนึ่ง พอเพียง
พอเพียง วินัย
สุจ
สุจริต
ริต
จิตอาสากตัญญูกตเวทิตา
อาสา
Park Run Thailand Mukdahan เฮ้ โอ้โห ขยะตรงนี้ก็เยอะนะครับนี่ มาเข้ามาเข้ามาพวกเราช่วยกันเก็บครับ ถุงมาถุงมาครับถุงมาครับ
ขวด
โอ้อันนี้ขวดอันนี้ ขยะเบาอันนี้ขยะหนัก มา
อันนี้ขวด
โอเคครับลงเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ
เยี่ยมมากเลยอบน้ำด้วย โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ใส่ ถังดำ โจโจ้มาอีกแล้ว
นี่
มา อ๋อเยี่ยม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 เลย นี่ขยะมาอีกแล้วครับโอ้โห เยอะเลยเยอะเลยวันนี้โอ้โหขยะเยอะเลย
ค้างไว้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  อย่ามองกล้องเนอะแบบทำแบบไม่มองกล้องอะนะ แบบไม่ตั้งใจ ไม่เอาไม่
โอ้ขยะเยอะเลยโอ้เยอะเลยเยอะเลยนี่นี่นี่ นี่นี่มาตรงนี้ตรงนี้ขยะเยอะเลย เอาไปหมดเลย นี่
เอ้า
มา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  โอ้ขยะเยอะเลยมามา
ขยะนะคะ
ไอ้น้องทิพย์นี่ทางนี้ก็เยอะ ทางน้องทิพย์นี่ก็เยอะนะครับ
อุ้ยอยู่นี่เยอะเลยนี่
มามาเข้ามาเข้ามาขยะเยอะมากเลยครับ เอาถุงดำมาทางนี้หน่อยขยะเยอะมาก มามามาเนาะเซลหน่อยมาเซลหน่อย
ไม่มีมือแล้วเด้อ แม่ทำมาดีค่ะ
มาทางนี้ครับ
เนี่ยเอาจับนี้ไหม
มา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 
ยังเหลืออีก
มามาเซลฟี่มาเซลฟี่ด้วยกัน
มือบังหน้า
โอเค
เนี่ย ยังไม่หมดเลย
มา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 ถ่ายด้วยกันมาถ่ายด้วยกัน
ไม่
มามามาเซลฟี่ด้วยกัน
ได้ไหมหมีได้ไหมได้
ได้ได้ได้ ได้นะ ตรงนี้ขยะเยอะมากเลยครับมุมนี้ครับ เรามาช่วยกันเก็บนะครับขยะเยอะมากมุมนี้
เอามุมกว้างเอามุมกว้างเลยตรงนี้ขยะเยอะเยอะ
ขยะเยอะเลยครับ
เราเข้าไปล้างมือได้อยู่ เทศบาล ค่ะ
สุดยอดสุดยอดสมาชิก Park Run Thailand Mukdahan เราวันนี้นะครับ เรามา
คนดีคนสวย
ทำกิจกรรมจิตอาสา ใส่ชุดสวยๆ นะครับ
อันนี้
ขาวดำนะครับ
มากเลย
มาเก็บขยะนะครับสุดยอดมาก ทั้งสวย สวยทั้งกายและใจนะครับวันนี้
อันนี้ ไปเก็บแล้วเยอะเป็นอย่างนี้
โอ้ขยะเยอะมากเลย เยอะแค่ไหนเราก็ไม่หวั่น เราจะเก็บให้หมดเลย คุณครูอ้วนจะพาพวกเราเก็บให้หมดเลยวันนี้
ขยะถุงขยะมันแล้ว ไหนขยะ ไม่ได้ขยะ
เดี๋ยวเราใส่ถังขยะตรงนี้นะครับ
มือเปื้อนไอ้ เดี๋ยวมือ มือเปื้อนอยู่อย่าเพิ่ง คุณต้องคุณลายไง โอ้เสียใจค่ะคุณน้องไม่ลายพวกสาก็ไม่ลายค่ะ
<laughs> เต็มไม้เต็มมือเลยเต็มไม้เต็มมือเลย โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อันไหนขวดก็ใส่
ใส่ถังนี้เลยครับถังแดงเลยครับ วันนี้เราเก็บขยะได้เยอะมากเลยครับ
โบโบโบเอาโบมา โบใครมีโบปล่อยมาแล้ว
โบไหมโบดังไหม
โบ
นี่
จัด
ไป
ให้พอเอาจัดให้พอจัดให้สวย
ทุกคนเอามือหลบไปค่ะทุกคนมือหลบไปค่ะ
โอเคเอาโอเค
ขยับออกหน่อยเร็วเร็วเอา
เร็ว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 นี่
ใครนี่ของใครนี่
จิ้มไว้จิ้มไว้
หลบไปหลบไป
ลบลบลบ โอ้
เปิดน้ำ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีไปแล้ว น้ำก็ไม่ไหล
ของเราอยู่คนไว้ของเราอยู่คนไว้
อันนี้นี่ค่ะมีใส่หนีมาเลยไอ้มาล้างมือนะเขาจับขยะ โอเคค่ะโอ้ยจังไหนใจกัดใจเด้
โอ้ย คิดได้ไง โอ้ย
ตอนนี้อาหารอร่อยๆนะครับที่เราชอบที่สุดที่อร่อยที่สุดในมุกดาหาร ถูกลำเลียงมาที่ซุ้มอาหารของเราแล้วนะครับได้อะไรมาครับ
อันนี้อะไรนะ
เทียม
มะเขียบมะเขียบของน้องทิพย์ได้อะไรครับ
มะเขียบมะนอง
ลาบหมูไข่
ลาบหมูไข่ลูกเขยกับน้องไก่นะครับ
ไข่กับน้อง
น้องไก่น้องทิพย์
ปิ้งหมูปิ้งตับปิ้งไก่
ปิ้งหมูปิ้งตับปิ้งไก่ของแม่นงนะครับ
อะโวคาโดน้ำผึ้งอะโวคาโดโยเกิร์ต
อันนี้ของแม่เกาะนะครับอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
ปลาทูคนละครึ่ง
ปลาทูคนละครึ่งของแม่ทำบุญนะครับ
อันนี้หมกปลาของพี่วันชัย
ของพี่วันชัยนะครับ
อันนี้หมกหน่อไม้
แก้วของคุณสมชาย
อะไรถั่วไอ้ภูลวกของเรา
ตัวผู้ ของแม่น้อย
พี่แก้วครับ
แจวลวกผักของคุณสมชาย อันนี้ฝรั่งของน้องดาวนะครับพันธุ์อะไรเนี่ยฝรั่ง
กิมจิ
ของกิมจินี่อะไรครับแจวเหมือนกันแจวอะไร แจวลวกผักแจวลวกผักโอ้น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
ฝรั่งกิมจิ
ผมว่าเลยทอนได้อะไรมาครับวันนี้ อ๋อหมูยอทอดเจ้าเก่านะครับ โอ้ซุปบักมี่โอ้ของ พี่ตั๊กนะครับขอบคุณครับ อันนี้ครูโบได้อะไรครับ
อันนี้ หมกหน่อไม้ซุปหน่อไม้
หมกหน่อไม้นะครับซุปหน่อไม้นะครับ
เขียว แล้วก็ของหวาน
ของหวานอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่
ขนมดอกจอก
อ๋อขนมดอกจอกนะครับของพี่โบนะครับ
แล้วก็มีหมูปิ้ง
อ๋อมีหมูปิ้งอันนี้ข้าวใครเนี่ย
ข้าวพี่โบ
อ๋อข้าวพี่โบนะครับอันนี้ข้าวเหนียวบริสุทธิ์โอ้ขาวบริสุทธิ์เลย ของพี่ตั๊กได้อะไรครับ โอ้ซุปหมักมี่ซุปหมักมี่นะซุปขนุนนะครับ อันนี้ของปวีนานะครับ กาแฟนะครับแล้วก็น้ำชา โอ้อาหาร น่ากินทั้งนั้นนะครับอร่อยอร่อยงอนงอนทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่า วันนี้จะเหลือไหมอาหารจะเหลือไหม <laughs> อ๋อข้าวผัวรักผัวหลงของแม่ก้อนะครับ อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะครับน่ากินมาก มาลุ้นว่าจะเหลือไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่เหลือนะ <laughs> อาหารเยอะมากครับ ใหญ่ยาวผมไปไหนแล้วกล้วยแข็งใหญ่ยาว ฮะ กล้วยแข็งใหญ่ยาวไปไหนแล้ว
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
<laughs> อ๋อกล้วยแข็งใหญ่ยาวอยู่ทางนี้นะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้คนละครึ่งหรือว่าจะได้เต็มลูกหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ต้องมาลุ้นกันนะครับ <laughs> วันเสาร์ที่แล้วเนี่ยได้กล้วยคนละครึ่งนะครับวันนี้จะได้เต็มลูกหรือเปล่า <laughs> อ๋อตอนนี้กำลังถ้วยทบาทอยู่นะครับถ้วยทบาทแต่ไม่ใช่บิณฑบาตนะ บิณฑจารนะครับวันนี้บิณฑจาร <laughs> บิณฑจารไม่ใช่จานบินนะบิณฑจาร ใครจะใส่บาตรบ้างครับใครจะใส่บาตรบ้างครับตักใส่ให้หน่อยครับ
เอาอะไรมั่งจ๊ะ
เอาอะไรก็ได้เอามาเลยครับอันไหน
โอ้ยนี่ครบแล้ว
โอเคอย่างละนิดละหน่อย ขอบคุณครับ ฝั่งนี้ครับได้อะไรบ้างเอาอย่างละเล็กละน้อย เดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวกินไม่หมด ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ทางนี้ทางนี้เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย อันนี้บิณฑจารนะครับนี่บิณฑจารไม่ใช่บิณฑบาตนะ เอาครับเอา กำลังรับบิณฑจารอยู่นะครับตอนนี้รับบิณฑจาร
พี่กอปอกไก่แล้ว
ทางนี้ ตอนนี้กำลังรับบิณฑจารอยู่ครับตอนนี้รับบิณฑจารอยู่ <laughs> ล้นแล้วจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
ลาบหมูเอาไหมน่ะได้ยัง
ยังตักมานิดนึง
ขอชิมใครอยากเคยนะ
โอเค พอแล้วครับแล้วครับขอบคุณครับ อาหารเต็มจานแล้วครับ เอามา โอ้ ของวลินทร์โอเค อ้าวกล้วยแข็งใหญ่ยาวไปแล้วครับ วันนี้รับโครงการคนละครึ่งไปก่อนนะครับคนละครึ่งไปก่อนนะครับ หยิบเอาคนละครึ่งก่อนนะครับ
พอดีสอง
อ๋อ
ข้าวเหนียวเหรอเธอ ข้าวเหนียว
โชว์กล้วยนะครับโชว์กล้วยหน่อยโชว์กล้วยหน่อยนะครับ
คนละครึ่งร่วมโครงการ
กล้วยคนละครึ่งนะครับเขาร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ
สนับสนุนรัฐบาล
สนับสนุนรัฐบาลคนละครึ่ง
สนับสนุนโครงการรัฐบาลคนละครึ่ง
โอเค
พี่ดาบอกว่าวันนี้เอาคนละครึ่งไปก่อน
เอาคนละครึ่งไปก่อนนะครับ
คนมันขายได้ไหมนี่ มีคนมาเหมาปลาร้าเพิ่น
เรื่อง
7 โมง
บอกเอาอยู่
เออ